สวัสดีครับ อยู่ช่องบ่าวบูม Channel คือเก่าเด้อนะครับ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 26 เดือนกันยาคม พ.ศ. 2566 ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมครับผม เอาไปสอบถามราคากันนะครับเนาะ พ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อมาจากตัวนะครับ
ได้มาสองครับลูก
ตอนนี้อายุจากปีหรือขึ้นจากเดือนนะครับ
8 เดือนครับหลานเบิ้มพันล้านครับ
หลานเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดปะครับ
เป็นพ่อมันเป็นลูกเบิ้มผสมโตมาลูก
อ๋อครับผม
ลูกชายเบิ้มพ่อเขา
ตอนนี้ประกันวะครับผมประกันตำหนิวะครับ
ประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับ
อ๋อนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอเบิ้งลำขาด้วยครับ ลำขาก็ดีเนาะ อันผมขอเบิ้งหน้านะครับผมหน้าตาแก้มจ้ำนะครับเนาะถ้ามีคนมาสนใจสิเปิดไว้เท่าใดนะครับ
เปิดราคาไว้25,000ครับ
25,000แล้วครับผมต่อรองบ่ครับผม
ต่อรองได้ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ครับผม
ตัวนี้เป็นสายเดียวกันครับ
สาย
เป็นเบิ้มพันล้าน
สายเดียวกันนะครับผมตอนนี้อายุจากปีหรือขึ้นจากเดือนนะครับ
16 เดือน
ปี 16 เดือนเหรอครับผม
16 เดือนลูก
ประกันตำหนิวะครับผม
ประกันครับ
อ๋อประกันตำหนิทุกอย่างเลยเหรอครับผม
ครับผม
ผมลองลำขาด้วยครับ เนี่ยลำขาก็แห้งดีนะครับเนาะ ถ้ามีคนมาสนใจสิเปิดไว้เท่าใดนะครับ
เปิดไว้35,000ครับ
35,000เหรอครับผมต่อรองได้ปะครับ
ต่อรองได้ครับ
ผมขอเบอร์โทรนะครับ
086
086
983
983
6548
6548
พ่ออ้วนชุมแพ
พ่ออ้วนชุมแพจังหวัดขอนแก่นเหรอครับผม
ครับผมครับ
พ่อมันๆด้วยครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
เมื่อนี้พ่อมาจากตัวนะครับ
เอามาสี่ตัวลูก
เอามาสี่ตัวครับผมตอนนี้อายุจากปีหรือขึ้นจากเดือนนะครับ
ต้นนี้อายุ14 เดือนลูก
14 เดือนแล้วครับผม
ไว้14 เดือน
อ๋อครับประกันตำหนิวะครับผม
ประกันตอนนี้ครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างเลยเหรอครับผม งั้นผมขอเบิ้งลำขาด้วยครับ นี่ลำขาก็แห้งดีนะครับเนาะ ถ้ามีคนมาสนใจจะเปิดไว้เท่าใดนะครับ
ตัวนี้เปิดไว้35,000
35,000ครับผมต่อรองได้เหรอครับ
ต่อรองได้
อ๋อครับผมงั้นผมขอเบิ้งหน้านะครับ นะครับหน้าตาแก้มจ้ำนะครับเนาะ
ใช่ครับ
นี่แห้งขาก็ดีนะครับอันต่อรองได้ครับผม
ครับผม
อันผมขอเบอร์โทรนะครับผม
065
065
701
701
1946
1946พ่ออย่างครับ
โชคหนองบัวลำพูพ่อโชคหนองบัวลำพู
อ๋อครับผมเนาะพ่อโชคมันๆด้วยครับผมครับสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับผม
ครับ
เมื่อนี้พ่อมาจากตัวนะครับ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวครับผมตอนนี้อายุจากปีหรือขึ้นจากเดือนนะครับ
ตัวนี้ ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้องครับผม
สองในท้อง
อันตอนนี้ประกันตำนี้ว่าครับผม
ประกันตำนี้ทุกอย่าง
อ๋อนะครับผมขอเบิ้งลำขานะครับ นี่ลำขาก็แห้งดีนะครับ เนาะถ้ามีคน
ต้อง
มาสนใจจะเปิดไว้เท่าใดนะครับ
เปิดไว้79,000
79,000ครับผม นี่หน้าตากระแจ่มแก้มจ้ำนะครับ
9,000
เนาะ
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิทุกอย่างต่อรองได้ปะครับ
ต่อรองได้นิดหน่อย
อ๋อครับผมผมขอเบอร์โทรนะครับ
081
081
896
896
6893
6893พ่อนะครับ
พอบุญเป็นกล้วยงาม
ครับผมควายเฮาอยู่ใส่ครับผม
ว่าอยู่อำเภอบ้านดุง
อ๋อครับผมพ่อมันมาเด้อครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ บ่าวบูม Channel ทำคลิปต่อไปด้วยครับผม ขอบคุณครับ